วันนี้เราจะไปส่งแผงกันจ้า เลทที่สองจ้า เลทที่สามมาแล้วจ้า เรียบร้อยจ้า ไปเลย พร้อมลุยค่ะ ไปส่งแผงแต่ละที่ก็จะมีผู้ช่วยต่างกันนะคะ บางที่ก็จะมีผู้ช่วยเยอะมาก สามสี่ คน ต้องขอบพระคุณคุณลูกค้าจริงๆ จะมาช่วยกันลุมปลาปลาหยาง ลงแป๊บเดียวเสร็จเลย บางที่ก็มีแค่คนเดียว บางที่ก็ไม่มี ปลาหยางต้องทำคนเดียว แต่ไม่ได้ซีเรียสค่ะ มันคืองานของปลาหยาง ปลาหยางก็ต้องทำนะคะ ปลาหยางทำได้สบายๆค่ะ คนเดียวก็ทำเรื่อยๆ ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้น ขอแค่ลูกค้าสั่งมา ปลาหยางเต็มใจจ้า แต่ สองสาม ปีนี้มาก็จะเหนื่อยหน่อย เพราะว่าต้องใส่แมสทำงาน ก็จะหายใจไม่ค่อยคล่องตัว แต่ก็ต้องใส่นะคะ เพื่อความปลอดภัยของตัวเราและลูกค้า ขยับของนิดนึง จะได้วางได้สะดวกขึ้นนะคะ เราจะได้ไม่เกะกะด้วย เวลาลูกค้าจะใช้งานสินค้าต่างๆของลูกค้าจะได้ทำได้ง่าย เราก็ต้องจัดให้เป็นระเบียบ จัดให้ลูกค้า การบริการคือสิ่งสำคัญของเรานะคะ ทุกอาชีพมีเรื่องเหนื่อย เรื่องเครียด เรื่องท้อ แต่ก็ต้องสู้นะคะ ทุกอย่างมีทางออกเสมอ อยากให้ทุกคนค่อยๆใช้สติ และความคิด ค่อยๆคิด อย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินปัญหาทุกอย่างนะคะ ทุกปัญหามีทางออกจ้า มุมนี้เห็นไม่ชัดเลยปลาหยาง เปลี่ยนมุมเดี๋ยวนี้ <laughs> ถ่ายคลิปตัวเองแต่ไปเห็นเห็นอะไรก็ไม่รู้ เปลี่ยนมุมสิจ้ารออะไร เต็มตู้นี้จำนวนแผงก็ เจ็ดพันสองร้อย ใบนะคะ สบายมาก ชิลมากจ้า ใช้เวลาประมาณ สิบ นาทีนะคะ ในการลง สองคน แต่ถ้าเกิดจำนวนคนช่วยมากกว่านี้ก็จะไวกว่านี้ค่ะ แล้วก็คนที่อยู่บนรถก็จะเหนื่อยมากกว่านี้ด้วย <laughs> ซึ่งถ้าเกิดมีคนลงหลายคน ปาอยากจะเป็นคนอยู่ข้างบนรถเอง เพราะว่าจะต้องไวมากๆค่ะ ซึ่งปาอยากมั่นใจว่าปาอยากทำได้ และปาอยากทำได้มาเรื่อยมาค่ะ ไม่ได้อวยตัวเองนะ แต่ทำได้จริงๆค่ะ เปลี่ยนมุมบ้างดีกว่า ลองดูข้างบนบ้าง ในตู้ก็คือแผงจะเรียงมาเต็มตู้เลยนะคะ จะได้คุ้มค่าขนส่งหน่อย มาให้ได้มากที่สุดจ้า บางครั้งถ้าเกิดไปไกลหน้ารถก็ใส่นะจ๊ะ <laughs> มัดสองมัดก็ยังดี มันก็เงินนะเนาะ ใครๆก็อยากขาย ขายได้ก็ต้องขายนะคะ ขอให้ทุกคนผ่านวิกฤตโควิดนี้ไปให้ได้นะคะ สู้ๆนะคะทุกคน ปาหยางเป็นกำลังใจให้ค่ะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ปาหยางด้วยนะคะ ฝากช่องน้อยๆของปาหยางด้วยนะ เยิบๆครับ ใกล้หมดแล้ว เย่เย่อึบอึบนะปลาหยาง เห็นทำไม่หยุดแบบนี้เหนื่อยเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย คือแมสนี่เปียกกันเลยทีเดียว เพราะว่าถึงจะเป็นที่โล่งเนาะ แต่ว่าเราทำงาน มันก็ต้องเหนื่อยเป็นธรรมดา ไม่เสียเงินไม่ได้เงิน ไม่เสียเหงื่อไม่ได้เงิน ประมาณนี้แหละจ้ะ วิถีการทำงานของปลาหยาง
วันนี้มีผู้ช่วยคนเดียว โอ้แมสเปียกเลย เหนื่อยมาก มือยังไม่ล้างเลย เดี๋ยวไปหาที่ล้าง ไม่ได้เหงื่อไม่ได้เงินค่ะทุกคน ฝากติดฝากกดติดตามช่องปลาหยางหน่อยนะคะหน่อยชื่นใจสุดๆค่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ